สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผมจะนำความรู้เกี่ยวกับคัมภีร์ยชุรเวทหรือยชุรเวทสังหิตา มานำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันนะครับ หลังจากที่มีคัมภีร์ฤคเวทเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต่อมานั้นได้เกิดคัมภีร์พระเวทอีก3คัมภีร์ได้แก่ยชุรเวทสามเวทและอถรรพเวทนะครับพระเวททั้ง3คัมภีร์นี้ล้วนมีรากฐานมาจากคัมภีร์ฤคเวททั้งสิ้นนะครับแต่ว่าก็มีจุดหมายในการแต่งที่แตกต่างกันออกไปครับ สำหรับความหมายของคัมภีร์ยชุรเวทนะครับยชุสแปลว่าการบวงสรวงสังเวยยชุรเวทสังหิตาจึงหมายถึงคัมภีร์ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับบทสวดและสูตรต่างๆที่ใช้ในการทำพิธีบวงสรวงสังเวยเทพเจ้าคัมภีร์ดังกล่าวนี้ถือได้ว่าเป็นคู่มือของพระอัฐวรยุซึ่งมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมบวงสรวงนะครับ ในสมัยยชุรเวทการทำพิธีบวงสรวงรุ่งเรืองขึ้นมากสำนักต่างๆของยชุรเวทจึงแตกแขนงออกไปแล้วก็ค่อยๆแผ่ขยายครอบคลุมภาคต่างๆของประเทศอินเดียนะครับแต่ละสำนักต่างก็มีคัมภีร์ของตนแต่เท่าที่ปรากฏอยู่มีอยู่5สังหิตาก็คือ 1. กาถกะสังหิตานะครับเป็นคัมภีร์ยชุรเวทฉบับของสำนักกถะ ลำดับที่2คือกปิสทละกถะสังหิตานะครับมีต้นฉบับอยู่เพียงบางส่วนเท่านั้น ลำดับที่3คือไมตรายณีสังหิตาเป็นคัมภีร์ยชุรเวทฉบับของสำนักไมตรายนียะ ลำดับที่4คือไตติรียสังหิตานะครับเป็นคัมภีร์ยชุรเวทฉบับของสำนักไตตรียะ บางทีก็เรียกว่าอปสตัมภสังหิตาตามชื่อสำนักอปสตัมภะซึ่งเป็นสำนักสำคัญที่ใช้คัมภีร์นี้สอนนะครับ สังหิตาทั้ง4ฉบับนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกันจึงจัดเป็นพวกเดียวกันและได้ชื่อว่าเป็นกฤษณยชุรเวทหรือยชุรเวทดำครับ ลำดับที่5คือ วาชสเนยิสังหิตาหรือสังหิตาของสุกลยชุรเวทหรือยชุรเวทขาว ได้ชื่อมาจากยาชยวลกยะ วาชสเนยะซึ่งเป็นครูคนสำคัญของพระเวทนี้ วาชสเนยิสังหิตานะครับมีอยู่2ฉบับคือฉบับของสำนักการวะและสำนักของมาทยันทิน ซึ่งมีข้อแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สังหิตาของกฤษณยชุรเวทกับสุกลยชุรเวทมีลักษณะต่างกันที่สำคัญก็คือ สังหิตาของสุกลยชุรเวทหรือวาชสเนยิสังหิตา มีเฉพาะมันตระก็คือบทสวดและสูตรสำหรับพระใช้ท่องในขณะทำพิธีบวงสรวงครับ โดยแยกส่วนที่เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับพิธีกรรมนั้นๆรวมไว้ต่างหากในพราหมณะ ส่วนสังหิตาของกฤษณยชุรเวทนั้นมีทั้งมันตระและคำอธิบาย ซึ่งเป็นเนื้อหาของคัมภีร์พราหมณะปะปนอยู่ด้วยนะครับ ในด้านความหมายของสุกลยชุรเวทกับกฤษณยชุรเวทนั้นมีผู้แสดงความเห็นไว้ต่างกันนะครับ พระอรรถกถาจารย์ชาวอินเดียอธิบายว่า สุกลยชุรเวทนั้นหมายถึงยชุรเวทที่กระจ่าง ชัดเจนและจัดไว้แล้วอย่างดี คือแยกบทสวดที่ใช้ในพิธีบวงสรวงไว้ต่างหากจากคำอธิบายเกี่ยวกับพิธีกรรม ส่วนกฤษณยชุรเวทหมายถึงยชุรเวทที่ไม่ได้จัดระเบียบดังกล่าวนะครับ แต่ว่าวินทนิตนะครับได้แสดงความเห็นว่า ชื่อว่าสุกลยชุรเวทนั้นคงเนื่องมาจากความเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ โดยอ้างข้อความในคัมภีร์สัตตปทพรามณะและวิษณุปุราณะที่กล่าวถึงบทสวดเกี่ยวกับพิธีกรรมบวงสรวงบทใหม่ว่าได้มาจากพระอาทิตย์ หรือพระอาทิตย์เป็นผู้แสดงให้เห็น ส่วนยชุรเวทที่เก่ากว่านั้นเรียกว่ากฤษณยชุรเวทเพื่อให้ต่างกันนะครับ ในด้านวาชสเนยิสังหิตานั้นนะครับเกิดขึ้นมาภายหลังสังหิตาของกฤษณยชุรเวท และทั้งนี้อาจเนื่องมาจากการจัดระบบของยชุรเวทในสมัยหลังนั้นเห็นว่าควรมีสังหิตาที่ประกอบด้วยมันตระเพียงอย่างเดียว เพื่อให้สอดคล้องกันกับสังหิตาของพระเวทอื่นๆ เช่นเดียวกันกับที่แยกพรามณะเอาไว้ต่างหากนะครับ คราวนี้มาดูลักษณะของบทสวดในยชุรเวทสังหิตานะครับ บทสวดและสูตรเกี่ยวกับพิธีบวงสรวงซึ่งประกอบกันเป็นเนื้อหาสำคัญของยชุรเวทสังหิตานั้น บางส่วนเป็นร้อยกรองเรียกว่าริจะนะครับ และบางส่วนก็เป็นข้อความร้อยแก้ว ส่วนที่เป็นร้อยแก้วซึ่งจัดเป็นส่วนประกอบสำคัญนี้เรียกว่ายชุสนะครับ อันเป็นที่มาของชื่อยชุรเวทนั่นเองนะครับ บทสวดร้อยกรองส่วนใหญ่ก็ยืมมาจากบทสวดของคัมภีร์ฤคเวท แต่นำมาเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับการประกอบพิธีกรรมบวงสรวงนะครับ และมักจะไม่ยกมาทั้งบทสวด แต่คัดมาเพียงบทเดียวซึ่งเหมาะสมกับพิธีกรรมบวงสรวงนั้นๆ แล้วนำไปรวมไว้ในบทสวด ดังนั้นบทสวดร้อยกรองเหล่านี้จึงไม่มีความสำคัญหรือน่าสนใจแต่อย่างใดนะครับ สำหรับสูตรร้อยแก้วนั้นเป็นส่วนที่ผู้แต่งยชุรเวทแต่งขึ้นใหม่ ซึ่งเป็นผลมาจากพิธีกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น และก็พิธีกรรมทั้งหลายมีรายละเอียดที่พัฒนาไปจากสมัยแรก ดังนั้นจึงไม่อาจจะตัดตอนข้อความมาจากคัมภีร์ฤคเวทได้ ร้อยแก้วเหล่านี้บางครั้งก็มีจังหวะ และบางตอนก็ขึ้นถึงระดับกวีนิพนธ์เลยทีเดียวนะครับ ลักษณะของสูตรร้อยแก้วในยชุรเวทสังหิตามักจะเป็นถ้อยคำสั้นๆ ที่พระผู้ทำพิธีกล่าวในขณะทำพิธีบวงสรวง เช่นก่อนที่จะวางเครื่องสังเวยลงไปในไฟก็กล่าวชื่อเทพที่จะถวายเครื่องสังเวยว่า นี้สำหรับพระอัคนิ นี้สำหรับพระอินทร์เป็นต้นนะครับ หรือในพิธีอัคนิโหตระ ซึ่งมีการถวายเครื่องสังเวยไฟด้วยนม ทุกเช้าและเย็นก็จะกล่าวสรรเสริญเทพเจ้าด้วยถ้อยคำสั้นๆ และธรรมดาธรรมดาว่า อัคนิคือแสงสว่าง แสงสว่างคืออัคนิในเวลาเย็น และกล่าวว่าสุรยะคือแสงสว่าง แสงสว่างคือสุรยะในเวลาเช้า เครื่องใช้ที่ใช้ในการทำพิธีบวงสรวงก็ถูกเอ่ยถึงเพียงสั้นๆ เช่น เอ่ยถึงไม้ที่ใช้จุดไฟบวงสรวงว่า ข้าแต่เทพอัคนิ นี่คือเครื่องจุดไฟของท่าน ขอให้ท่านเจริญเติบโตและรุ่งเรืองด้วยสิ่งนี้ และขอให้เราทั้งหลายเจริญและรุ่งเรืองด้วยเถิด อีกประการหนึ่ง สูตรเกี่ยวกับการบวงสรวงนี้ไม่ได้สวดอ้อนวอนหรือสรรเสริญเทพเจ้า แต่จะกล่าวถึงเครื่องใช้ในการบวงสรวงหรือการประกอบพิธีบวงสรวง โดยนำมาสัมพันธ์กับเทพเจ้า เช่น ในขณะที่พระใช้เชือกผูกภรรยาของผู้บวงสรวง ซึ่งมีส่วนร่วมในการบวงสรวงด้วยนั้น ก็จะกล่าวถ้อยคำว่า ท่านเป็นเข็มขัดสำหรับอธิติ หรือในพิธีสังเวยน้ำโสมขณะที่ผู้สังเวยโพกศีรษะของตนด้วยผ้าโพกก็จะกล่าวถ้อยคำว่า ท่านเป็นผู้คุ้มครองของวิษณุ ผู้คุ้มครองผู้บวงสรวงเป็นต้นนะครับ สูตรร้อยแก้วจำนวนมากในยชุรเวทไม่ค่อยมีความหมายหรือมีความหมายน้อย ส่วนที่มีความหมายเป็นเหตุเป็นผลก็มีอยู่บ้าง เช่น ข้าแต่เทพอัคนิ ท่านเป็นผู้คุ้มครองร่างกาย โปรดคุ้มครองร่างกายของข้าพเจ้า ข้าแต่เทพอัคนิ ท่านเป็นผู้ให้ชีวิต โปรดให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้า ข้าแต่เทพอัคนิ ท่านเป็นผู้ให้ความแข็งแรง โปรดให้ความแข็งแรงแก่ข้าพเจ้า ข้าแต่เทพอัคนิ โปรดทำสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ในร่างกายของข้าพเจ้าให้สมบูรณ์ การกล่าวถึงสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันก็มีอยู่ทั่วไปในคัมภีร์ยชุรเวทนะครับ เช่นขณะตั้งหม้อสำหรับปรุงอาหารบนไฟก็กล่าวถ้อยคำว่า ท่านเป็นฟ้า ท่านเป็นดิน ท่านเป็นหม้อน้ำของมาตริสวรรณ ลักษณะสำคัญอีกประการหนึ่งคือ สูตรร้อยแก้วบางบทมีลักษณะเป็นเวทมนต์คาถาหรือคำสาปแช่ง คล้ายกับที่ปรากฏในคัมภีร์อถรรพเวท เช่นมีการทำพิธีบวงสรวงเพื่อทำร้ายศัตรูว่า เขาผู้เป็นศัตรูของเรา เขาผู้เกลียดเรา เขาผู้ด่าว่าเรา และเขาผู้ประสงค์จะทำร้ายเรา ขอให้ท่านบดเขาเหล่านั้นเป็นผุยผง ข้าแต่เทพอัคนิด้วยความร้อนของท่าน จงลุกไหม้เขาผู้เกลียดเราและผู้ที่เราเกลียด ข้าแต่เทพอัคนิ ด้วยเปลวของท่านจงเผาไหม้เขาผู้เกลียดเราและเราเกลียด ข้าแต่เทพอัคนิ ด้วยพลังที่มีอำนาจของท่าน จงจับเขาผู้เกลียดเราและผู้ที่เราเกลียด ความตายและความพินาศจะจับคู่แข่งทั้งหลายเป็นต้นนะครับ นี่คือข้อความที่ปรากฏในไมตรายณีสังหิตา นอกจากนี้นะครับในบทสวดมีคำหนึ่งหรือพยางค์หนึ่งซึ่งไม่มีความหมายเลย หรือความหมายอาจจะสูญไปแล้วก็ได้ คำหรือพยางค์เหล่านี้จะถูกเปล่งออกมาด้วยท่าทางเคร่งขรึมในบางขณะที่ประกอบพิธีบวงสรวง และก็ถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง เช่นร้องว่าสวาหาทุกครั้งที่โยนเครื่องสังเวยแด่เทพเจ้าลงไปในไฟ และร้องว่าสวทาในกรณีที่เป็นเครื่องสังเวยของบรรดาปิตริ นอกจากนี้ก็มีคำอื่นๆ เช่น วสัต เวตะ วาตะ และคำที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือโอมนะครับ พยางค์ว่าโอมนี้นะครับ แต่เดิมก็เป็นเพียงการแสดงว่ายินยอม แต่ต่อมาก็ถือกันว่าเป็นคำศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้คำว่าโอมเนี่ยนะครับในคัมภีร์อุปนิษัทต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอันเดียวกันกับพรหมันและเป็นสิ่งสูงสุด ผู้ที่รู้พยางค์นี้ย่อมจะได้ทุกสิ่งที่ตนประสงค์นะครับ ส่วนในด้านภาษาของมันตระนั้นแม้จะเป็นภาษาช่วงหลัง แต่ส่วนใหญ่ก็สอดคล้องกับภาษาของคัมภีร์ฤคเวทนะครับ คราวนี้ลองมาดูเนื้อหาของคัมภีร์ยชุรเวทสังหิตากันนะครับ แม้ยชุรเวทสังหิตาจะมีอยู่หลายฉบับ และแต่ละฉบับก็มีรายละเอียดแตกต่างกันก็ตามนะครับ แต่เนื้อหาโดยทั่วไปของสังหิตาเหล่านี้ก็คล้ายๆกัน เพราะล้วนเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมขึ้นเพื่อใช้ในการทำพิธีบวงสรวงต่างๆ เนื้อหาที่สำคัญที่สุดในยชุรเวทมีสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการบวงสรวงในวันที่พระจันทร์เริ่มปรากฏดวง และวันที่พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเรียกว่าดรสปูรณมาศ และก็การบวงสรวงด้วยน้ำโสมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเกี่ยวกับการสร้างแท่นบูชาไฟครับ ในยชุรเวทสังหิตามีบทสวดและสูตรสำหรับพิธีบวงสรวงสำคัญสำคัญเป็นต้นว่าการบวงสรวงในวันที่พระจันทร์เริ่มปรากฏดวงและวันพระจันทร์เต็มดวงซึ่งเรียกว่าดัสปูรณมาส การสังเวยบรรพบุรุษซึ่งเรียกว่าปินดะปิตริยชะ การบูชาไฟประจำวันทุกเช้าและเย็นเรียกว่าอัคนิโหตระ การบวงสรวงในพิธีสร้างแท่นบูชาไฟเรียกว่าอัคนิจยนะ และพิธีบูชายัญด้วยม้าซึ่งเรียกว่าอัศวเมธะนะครับ สำหรับคำอธิบายซึ่งเป็นข้อความร้อยแก้วอันเป็นลักษณะของพราหมณะรุ่นแรกนั้นบรรยายถึงพิธีกรรมบวงสรวงต่างๆ ความหมายที่แฝงอยู่ในพิธีกรรมนั้นๆความเป็นมาของพิธีกรรมตลอดจนตำนานที่แสดงผลของการทำพิธีกรรมการที่คัมภีร์ยชุรเวทซึ่งรวบรวมบทสวดสำหรับพระอัฐวรยุใช้มีการกล่าวถึงพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับการบวงสรวงด้วยนั้น ก็เพราะพระเหล่านี้มีหน้าที่ในการประกอบพิธีการบวงสรวงโดยเฉพาะและการท่องบทสวดหรือสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีกรรมต่างๆนั้นเป็นเพียงหน้าที่ส่วนน้อยเท่านั้น ส่วนเนื้อความของคัมภีร์ยชุรเวททำให้เราทราบว่าแนวความคิดบางประการเกี่ยวกับศาสนาได้เปลี่ยนแปลงไปจากสมัยฤคเวท ในสมัยฤคเวทชาวอารยันอินเดียบูชาเทพเจ้าเพราะเชื่อว่าเป็นผู้เดียวที่มีอำนาจที่จะประทานสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่มนุษยชาติและการบวงสรวงก็เป็นเพียงวิธีที่จะทำให้เทพเจ้าโปรดปราน หรือเพื่อขออภัยในความผิดที่ได้กระทำ แต่ในสมัยยชุรเวทนอกจากจะมีพิธีกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วการบวงสรวงได้กลายเป็นศูนย์กลางของความคิดและความปรารถนาทั้งปวงทั้งถือเป็นเรื่องสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง พวกพระได้ประกอบพิธีกรรมที่ใหญ่โตและมีขั้นตอนสลับซับซ้อนมากขึ้นจนกลายเป็นเรื่องลึกลับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่วรรณพราหมณ์ นอกจากนี้การสวดและการทำพิธีกรรมบวงสรวงล้วนมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ตอบแทน การประกอบพิธีกรรมที่ถูกต้องทุกขั้นทุกตอนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะมีผลบังคับให้เทพเจ้าต้องยอมตามความประสงค์ของผู้ทำพิธี และด้วยเหตุนี้เองจึงอาจกล่าวได้ว่าพราหมณ์ผู้ทำพิธีมีอำนาจที่จะจับเทพเจ้าไว้ในอุ้งมือของตน สำหรับเทพเจ้าในคัมภีร์ยชุรเวทนั้นส่วนใหญ่ไม่ต่างจากคัมภีร์ฤคเวทแต่เทพบางองค์ก็พัฒนาขึ้นจากเดิมเช่นเทพประชาปติเริ่มกลายเป็นหัวหน้าของทวยเทพทั้งหลาย เทพรุทระเริ่มปรากฏเขาของศิวะ เทพวิษณุเริ่มมีฐานะเด่นกว่าสมัยฤคเวท และบรรดาอมนุษย์ในยชุรเวทซึ่งเรียกว่าอสุระ เป็นพวกอธรรม ซึ่งเป็นปรปักษ์กับเทพที่ดี ส่วนเหล่านางอัปสรก็เริ่มมีความสำคัญขึ้น มีการอ้างถึงชื่อเฉพาะหลายนาง นอกจากนี้คัมภีร์ยชุรเวททำให้ทราบว่าถิ่นฐานของชาวอารยันอินเดียต่างไปจากสมัยฤคเวท ในยชุรเวทสังหิตาไม่ได้กล่าวถึงแม่น้ำสินธุและแควต่างๆทางภาคตะวันตกอีก แต่กล่าวถึงดินแดนทางภาคตะวันออกบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยมุนาหรือมัธยประเทศ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความเจริญในสมัยนี้ และณดินแดนนี้เองที่พวกพระและนักรบได้มีความสำคัญเพิ่มขึ้น พวกพระมีฐานะทางสังคมมั่นคง และเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดทางศาสนา นอกจากนี้ความแตกต่างของชนชั้นก็ได้ทวีความเข้มข้นจนกลายเป็นระบบวรรณะ และไม่เพียงแต่วรรณะทั้งสี่ได้ตั้งมั่นในสังคมเท่านั้น แต่ยังมีวรรณะผสมเกิดขึ้นด้วย โดยสรุปแล้วนะครับ แม้ยชุรเวทสังหิตาจะด้อยคุณค่าในฐานะเป็นวรรณคดี แต่ก็นับว่ามีความสำคัญและน่าสนใจ ในฐานะที่เป็นแหล่งค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ผู้ที่ประสงค์จะศึกษาที่มาพัฒนาการและความสำคัญของบทสวดในประวัติของศาสนาแล้ว ไม่ควรจะละเลยบทสวดของคัมภีร์ยชุรเวทนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ยชุรเวทสังหิตานั้นก็เมื่อศึกษาแล้วก็จะช่วยให้เข้าใจวรรณคดีเกี่ยวกับศาสนาและปรัชญาในสมัยหลังของอินเดียได้เป็นอย่างดี หากปราศจากคัมภีร์ยชุรเวทแล้ว เราย่อมไม่อาจจะเข้าใจคัมภีร์พราหมณะและคัมภีร์อุปนิษัทได้เลยครับ